เฮ้ยหนึ่งสองสี่
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง แรม
Lambo Studio อุ้ยน้ำลายเต็มหน้าจอเลย
เดี๋ยวฉันจะเต้นให้ดูท่าปลายน้อย
เฮ้ย นายไม่ต้องเต้น ไม่ต้อง นายไม่ต้องเต้น นายอ่ะ ไอ้นี่แหละ พวกเรามาทำงานที่นี่แหละ ฉันคือผู้ร่องจัดการไม่ใช่ละ
โอ้พิซซ่าฟรี
ชิ้นเดียวเองนะเพื่อน วันนี้พวกเราอยู่กับเกม
ไปละ
Roblox กับเรื่อง
เด็กเนิร์ดแสนสนุกเพิ่มเติมคือความเกรียน
อี พี
ห้า
ยะฮู มาทำพิซซ่ากันดีกว่า
ฉันแหลกนั้นจะต้องเอาแป้งมา ไป
ทำไมของฉันมันดูง่ายจุง
มะเขือเทศ
แค่นั้นแหละ
ชีส
เพื่อนเดี๋ยวนะว่า
ผักกาดแก้วมายองเนส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหนี่ทำไมคนนี้สั่งเยอะจัง
ในนี้มีแต่คนเขามาเอาตังค์กันแฮะ
ก็ใช่เลยสิ ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะถ้าพวกเราไปเสิร์ฟอะพวกเราก็ได้ตังค์เยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเงี้ย
พี่กัสจะไปเสิร์ฟหรือไม่เสิร์ฟ
ฉันจะไม่เสิร์ฟฉันจะไปขับรถแทน
เออ
<laughs> ไปเพื่อนมาเอาเพื่อนหายอ๋ออยู่นี่
ที่ฉันอยากไปเสิร์ฟเพราะฉันจะได้สกูตเตอร์ฟรีเพราะสกูตเตอร์แพงมาก
สกูตเตอร์มันไม่มีมันไม่ให้ฟรีถ้าพวกเราลบไปมันก็ไม่ให้เลย
ใช่ก็ก็อย่างน้อยก็ยังดีเพราะสกูตเตอร์ราคาแพงชิบ
ไม่อยากพูดคำหยาบอะ ท่านผู้ชมฮะก็ได้เงินเยอะกว่าด้วยนะฮะ
ใช่
ได้เงินตั้งเยอะมากกว่ายี่สิบบาท
ใช่ใช่
พอตอนนั้นฉันก็ทำมาแล้วฉันได้ต้องฉันมีเงินตั้งพันเก้า
และตอนนี้เขาได้เอาไปซื้อตังค์ให้กับลูกของเขานั่นเอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ฉันยังไม่ฉันยังไม่มีลูกเลย
ไม่ใช่ใช่
โอ้โหเด็กบ้าอะไรมีเด็กมีลูกตั้งแต่เด็กเลย คิดได้
เพื่อนเพื่อน ถ้าเกิดฉันตบแกเบาๆแล้วแกจะรู้สึกไงถ้าเกิดตบแกเบาๆหนึ่งค่า
ฮึ ฉันก็รู้สึกเจ็บอะดิ
หนึ่งฆ่าฉันสองตีฉันสามกระทืบฉัน
โอ้โหฉันไม่เอาละ
เหมือนทารุณกรรมหมา
ไม่หรอกคือฉันต้องมาส่งไอ้ผู้หญิงแวมไพร์โอ้
ฉันต้องฉันต้องมาเสิร์ฟหูกวางใบหูกวางผู้หญิงใส่ใบหูกวาง
ฉันรู้นะว่าใบหูกวางแต่ดูของฉันดิเนี่ยผิวขาวเป็นแวมไพร์เลย นี่เพื่อนแล้วฉันมีอะไรจะบอกนะ
อะไร
อันที่จริงอ่ะมันต้องขึ้นบ้านแล้วมันต้องมีประตูใช่ไหมแต่นี่ทันสมัยมาก คืออะไรรู้ไหม
เออ
คือเข้าใต้คือเข้าใต้ต้นไม้อ่ะคิดเอาทุกคนเข้าใต้ต้นไม้อ่ะครับอืม
ทำไมรูปภาพมันไม่ตรงปกอ่ะ
ก็เขาแต่งอันที่จริงอ่ะเขาไอ้นี่ไง ก็เขาเป็นตัวแบบนั้นแหละแต่เขาแต่งตัวไงใช่ไหม
เออ ฉันอยากสั่งพิซซ่าแบบเขามากอะอยากรู้มันจะเสียตังค์เปล่า
เออสิใช่
ฉันสั่งไม่เป็นนี่คือปัญหา
โคตรแห่เลยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฮะถ้าใครอยากให้ผมทำ อี พี ถึง อี พี ที่สิบห้าคือ อี พี สุดท้าย ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะ กดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามด้วยนะฮะเพราะว่าผู้ติดตามยิ่งน้อยๆอยู่
พวกเราขอไม่ พวกเราขอไม่เยอะด้วยแค่อะไรก็อย่างน้อยก็ไม่มีใครกวนเลยอะ
แล้วก็ยังไงแล้วยังไงรู้ไหมครับมีแต่คนกด dislike ด้วย
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
ละเล่นละเล่น ส่วนใหญ่จะไม่มีใครมาดู
ใช่ โอ้ยเงินกินกุงกังเลยกระปิง
ถ้าเกิดพวกเราสั่งถ้าเกิดพวกเราสั่ง
เดี๋ยว
ทำสติกเกอร์ไลน์ได้ก็ทำสิ
เดี๋ยว ทำไม ทำไมที่นี่โล่งมีแต่บ้านเดียวโอเคก็ดีแล้วแหละ
โอ้ ฉันได้เสิร์ฟกับเศรษฐี กับบ้านหลังเติม
โอ้โห
หน้าตาดูมัน
แล้วจะไปยังไง เพื่อช่วยด้วย ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังขี้ ว้า พิซซ่าเองอะเอามาแล้วเนี่ย
เออหนุน
ฉันตายเรียบร้อยแล้วเพื่อน
โอ้ my god ฉันเครื่องแหลก
ไอ้ผู้หญิงเลว ผู้หญิงล็อกกรงให้ฉันตายอยู่ในนั้น
โอ้ โอ้แหลกมาก
เฮ้ยก็ดูก็ดูชื่อคนสิตั้งเยอะแยะเลย
โอ้
ลาร้อยวิ เดี๋ยวผมจะ warp ไปตอนที่ผมไม่นี่เลยนะไม่ warp ดีกว่าไม่ warp ดีกว่า
วันนี้อีหน้าหนุ่ม ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเขาไม่ด่าเขาอยู่แล้ว
ไม่เอาไม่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 
โอ
อันนี้คือครั้งสุดท้ายของผมแล้ว
้ คืออะไร
ผมจะทำอะไรก็ได้ไม่ตามจะจ้า
โอ้ยเขาไปอยู่อะไรตั้งบนสุดนั่นเลยวะ
มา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  ผมมีอะไรจะบอกหน่อยว่าไหมครับ ผม บอกอะบอก
ไม่ทำแล้ว
เอาใหม่สิ
ไม่ทำแล้ว
ใช่นะเพราะว่าไม่มี
ทำแล้วก็ไม่มีใครดู
ใช่
สงสารพวกเราได้เถิด
ใช่
ทำไปแล้วมันแทงใจดำมาก
อืมโอ้โห ในบ้านหนูแมวอ่ะดูดิ
ตอนนี้ฉันส่งวีซ่าไม่ได้แล้วจังหวะนี้เครื่องฉันได้ค้างมันกระตุกค้างๆไปที่เรียบร้อยฉันต้องฆ่าตัวตาย ได้ตังค์มาห้าบาทถ้าเกิดไม่ยอมส่ง เขา
ได้น้อยกว่าได้น้อยกว่าต้องเงินเท่าไหร่เนี่ยฮะ ได้น้อยกว่าต้องสามสิบห้าบาทโอ้โห
โอ้ยฉันอยากตาย
ตอนนี้พวกเราก็ได้มาอยู่ตรงนี้ เราจะทำ พิซซ่าให้กิน โอเค
อย่าอย่าเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าพืชออกมาเลยขาดเข้าใจปะ
โอเค โอเค ฉันรู้แล้ว ก็ทำพิซซ่าให้กินไง โอเค ได้ต้องได้สี่สิบบาทโอเคดีมาก
ทุกคนผมไปดูคลิปหนึ่งมานะครับคลิปนี้มันก็ไก่ๆเรื่องจริงนี่คือ
อ่า
มนุษย์แม่นะครับมนุษย์แม่จะเป็นอย่างนี้
อ่า อ่า
พอเวลาลูกทำจานแตกหนึ่งใบ แม่บ่นไปสามเดือนแล้วพอแม่ทำจานแตกหนึ่งโหล
ฮะ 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 ฮะฮะ
แม่บอกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวซื้อใหม่ได้ มนุษย์แม่จะเป็นอย่างนี้พอเวลาแบบว่าแบบลูก
นายอยู่ไหนไหนไหน
ลูกทำแตกปุ๊บบ่นบ่นมากบ่นมากบ่นยิ่งกว่าแรปอีกอะสามเดือนต่อมาหายบ่นแล้วพอนั้นอยู่ๆมีวันหนึ่งแม่ทำแม่ทำจานแตกไปหนึ่งโหลพอนั้น แม่บอกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวซื้อใหม่ได้
เออจบ เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปตอนที่สิบปีผ่านเดี๋ยวสิบปีต่อมานะครับสิบปีต่อมาเริ่มได้
อืม
แทนแดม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 
ฉันเอาอันนี้
เฮ้ยมาสิบปี เพื่อน
ฮะ
กินพิซซ่าอร่อยไหมเนี่ยกินอยู่ทั้งวันเลยเห็นกินมาตั้งสิบปีแล้วนะ
งาม
ไม่อร่อยเลย นี่เพื่อนแย่งฉันกินเหรอเนี่ย
เพื่อนแกมีของเล่นรถให้เล่นด้วยเหรอ
เออสิโอ้ยลูกเราตั้งนาน
แกไปซื้อมาแพงไม่แพงเลยไงให้ลูกเล่น
เจ็ดร้อยบาท
ให้ใครเล่นเนี่ยถามจริง
ให้ลูกเล่นนะสิเวลาหลังโตไปอ่ะเออง่ายๆ
มาอันเล็กมากอันเล็กจนฉันรอดห่วงยังไม่ได้เลยเมื่อก่อนฉันรอดห่วงเก่งมาก
เพื่อน เนี่ยลูกของฉัน เฮ้ยไม่ใช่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 
ฉันเห็นท่านี้แบบคุ้นๆนะรู้สึกแปลกๆจัง
ฮะ
นี่ท่าอะไร
เฮ้ย
ท่าอะไรวะ
คัน
ฉันคัน ตาคัน
ฉันจะบอกให้ว่าคนไหนชื่ออะไรบ้างนะผู้ชายคนเนี้ย ชื่อว่าแทซึงวีอ่าแล้วผู้หญิงคนเนี้ยเอ้ย ผู้หญิงแล้วลูกผู้หญิงคนเนี้ยชื่อว่า จีซึงวีโอเค อายุก็ประมาณสามเดือนแล้วเป็นฝาแฝดกันนั่นแหละ
โอเคก็โอเค
อายุสามเดือนอ่ะโอ้โหแล้วดูดิตัวเล็กขนาดเนี้ย
น่าเกลียด
เออ ไม่ไม่ใช่เลยเพื่อน
เพื่อนเพื่อนฉันตอนนี้ฉันกำลังหาท่ากดเล่นอยู่
โอ้เพื่อนนะ เพื่อนเนี่ยดึกก็ดึกแล้วเนี่ยดึกก็ดึก เนี่ยนอนได้แล้วเฮ้ยไม่อาบน้ำก่อนเหรอเพื่อน
งอ โอเคก็ได้
เอาอาบน้ำอาบน้ำอาบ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 น้ำอาบ
ตอนนี้จังหวะนี้นะครับเครื่องค้างแล้วนะครับโอเคหายค้างแล้วครับ
น้ำ
โอ้โห
ล้างหน้ามัน
บูด
ขี้ออกมาขี้ขี้
เพื่อจะคิดว่าแกเอารั้ว แกเอารั้วมากั้นดีกว่าหรือขี้มันกระเด็นลงน้ำ
ไม่เอาอะ ขี้มันก็กระเด็นลงน้ำเลยไม่ใช่เหรอ
นี่หน้าใครเนี่ยหลอกเลย
หน้าเองนั่นแหละ ไม่ใช่หน้าใครหรอก มาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวคนดูเขาไม่ได้ยิน โอ้บอกว่าหน้าใครที่ก็หน้าตัวเองนั่นแหละ ฉันก็กินน้ำก่อนแล้วก็มาเล่นเครื่องเล่น น้ำมาเสียอร่อยไม่มีอะไรกิน
ถามจริงแกทำไปได้ยังไงไม่ทราบเดี๋ยวก่อนแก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 สังเกตตอนฉันเปิดนะมันจะมีน้ำอันอื่นอยู่ด้วยมันจะมีของอย่างอื่นแล้วทำไมมันไม่ให้
ว่า
คอยดูนะ อันนี้พอเปิดตรงชั้นล่างปุ๊บมันจะเห็นน้ำอย่างอื่นแต่มันไม่ให้พวกเรากิน
อืมใช่
คืออะไร
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน เพื่อนไปนอนแล้วเราไป
นี่แกยังเป็นเด็กแบบเบาะอยู่เหรอที่ยังเล่นเล่นอยู่อะ
ไม่ก็ฉันเอาไว้เพื่อเพื่อลูกไง
ยังเล่นของ
เข้าใจ กินข้าวก่อน นอนได้แล้วเพื่อน เป็นไรเพื่อน นอนดิเพื่อนเออนอนละ
ดูหน้าสิหน้าฉันจุ่มก็เลยกับหมอน
ละ โอ้โห โอ้โห หนักเหลือเกิน
จัง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไก่มากระทืบประตูเร็วไก่มากระทืบประตูเร็ว โอ้ยไก่บ้าอะไรมากระทืบประตูเขาไม่แต่ไก่ร้อง
เพื่อนจะลองหันไปตรงที่นอนสิว่าฉันอยู่ตรงไหน
กันอยู่ใต้เตียงไงเพื่อน
จะติดวะ ฉันแล้วแล้วเดี๋ยวฉันจะหา
นายขึ้นบนที่นอนสิเฮ้ย งั้นฉันจะช่วยนายแล้วกัน ได้ยัง
โอเคได้แล้วฉันขึ้นบนที่นอน
โธ่ให้ฉันช่วยอยู่ต้องนาน
ปิยะ ปิยะที่นอนแกมันไม่ได้เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกไหนเสื้อผ้าฉันไม่เห็นมีเลยอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ
เอามาเอาเสื้อผ้าเราแต่ฉันเป็นหมาฉันไม่ต้องใส่หรอก
ชอบสีฟ้าไหมชอบสีแดงไหม
ไม่ฉันชอบขาว
ไม่มีขาวดิเพื่อน
เอาสีขี้ไป
ไม่มีเหมือนกัน
ฉันจะเล่นเครื่องเล่น
เอาไปเล่นสิฉันไม่ได้ห้าม
แกหมุนให้ฉันหน่อย
เอา เฮ้ย อะ
พอแล้ว
ฉันจะไม่หยุด เก็บอย่างสโลว์อะสโลว์วิติดติดติด กันได้ รังแกคนอื่นอย่างสบายใจ
<laughs>
ไม่เอาละ
บ้านแกจะไปบ้านฉันเปล่า
โอเค อยู่ดีๆนะลูก ไม่งั้นเดี๋ยวยายมาตี เฮ้ยไม่ใช่แล้วหรอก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 
ฉันกินมันได้ไหมเหมือนหนูน้อยหมวกแดงที่หมาป่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ที่หมาป่าจับกินอ่ะ
หมาจ๋าไม่ได้หมาไม่ใช่หมาจ๋า
หมาจ๋า
ไม่ใช่หมาป่ากินหมาป่ามันไล่เอา
เพื่อนที่โรงเรียนฉันคนเรียกว่าคุณยายแกนี่ว่าคุณยายติดหนี้
ฮะ คุณยายติดหนี้ก็มีโห บ้านแกอยู่ไหน
แต่
อย่าเพิ่งอย่าเดินเซอร์เซสิ
ขึ้นเปมาสิ
ไหนเป
แกขึ้นเปฉันมาก่อนแป๊บนึง
ไหนเป
รอแป๊บนึงสิ
ไหนเป
อ่ะ
ไหน
ได้แล้วขึ้นมาก่อน
ไม่โอเคขึ้นได้ เพื่อนทำไมฉันตัว
โอ้ยดอกไม้
เพื่อนทำไมฉันตัวเล็กกว่านายอ่ะ ฉันกลายเป็นกำมะบันแล้วเหรอ โอ้เพื่อน นี่นายจะเทคยาไปกินเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเพื่อนที่นอนที่ฉันซื้อมาแปดร้อยไปฉันออกไปเก็บหญ้า
เออหลับสบายโอ้โหหัวจุ่มได้ด้วยเพื่อน
ไปฉันออกไปเก็บเด็ดดอกไม้เอามาขายก่อน
ได้เพื่อนช่วยฉันด้วยสิหัวจะติด
ปิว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 
เพื่อนเด็กต้องขนาดนี้เลยวะ เอาแล้วเด็กๆฉันไม่ใช่เด็กแล้วเลยฉันเป็นฉันเป็นตัวเตี้ย
ทำไมปิ๊บ ทำไมปิ๊บปิ๊มันไปอย่างนั้น
ช่วยด้วยฉันติดบั๊ก
เราฉันจะช่วย
อ๋อโอเค หกคูณหกเท่ากับ
สิบห้า ไม่ใช่ หกคูณหกเท่ากับเออฉันไม่รู้
บวก
ฮะ
สามหก
สามบัว
เออเนี่ยไอตัวฉันยังไม่ถึงเขียเลยนะ
นี่นี่คือที่นอนฉันฉันห่วงฉันจะนั่งกินที่
เพื่อนมาเรียนก่อน
เรียนที่ไหน
ฉันจะเอาสีแดงเพราะฉันชอบสีแดง เอาแล้วเด็กๆครูคือครูวิญญาณเนาะ เอาละ หกคูณหกเท่ากับเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนแกชอบสีแดงเหรอแล้วทำไมแกถึงเลือกสี
ใช่ เพื่อน อย่าปั๊บ
ทำไมเธอ
เออฉันชอบสีแดง ชอบแดงกึ่งดำด้วยแหละ
เรียนถึงมา
เฮ้ย โอเค เรียนจบละ
โอเคไปเถอะ
หนีหนีโดดเรียนหนีโดดเรียน
จะจบคลิปกันเลยไหม
ได้นะ
ฮะ
ได้นะ
อะไรนะ
ได้นะ มา
เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าเดี๋ยวไปเจอกันที่ไอ้นี่เมือง
เมืองไหน
ฮะ
เมืองไหน
เมืองปี๊บอะ
ปีอะไร
เออหน้าบ้านฉันนี่แหละ
อ้าว เออไม่ต้องเดินได้ไม่ต้องเมื่อยแต่ฉัน
สองตัวเออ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 
ตามโจมาตอนนี้ก็ หมาตัวนี้ก็ได้มาแล้ว
ฉันไม่ใช่หมานะเว้ยฉันขย้ำแกให้ตาย
ก็น่าคือหมาจริงๆอ่ะ เออหนีดีกว่า
เออเออจะกาดเลยดิ
ไม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกดติดตามช่องและบูสตูดิโอด้วยนะครับ สวัสดีครับเฮ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะไม่ได้ไปคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ